ฮิตาชิครับ เมื่อวานก็ฮิตาชินะฮะ วันนี้ก็ฮิตาชิอีกแล้วเนี่ย 111 นะฮะ หมายเลขอะไรครับวันนี้ เมื่อวาน 4506 นะครับ 4512 โอ้โห 2 วันติดแล้วฮะ แต่ต่างเลขนะครับ ฮิตาชิฮะ 4512 โอ้โห เมื่อวานก็ฮิตาชิ วันนี้ก็ฮิตาชิ เมื่อวาน 4506 วันนี้ 4512
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
สุดจัด สุดจัด
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสำภาระนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
บางวันคนเยอะบางวันคนน้อยนะครับแต่ละวันไม่เหมือนกัน ก็เหมือนท้องฟ้านั่นแหละ
ขบวนรถที่จะต้องใช้ที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วคือขบวนที่ 111 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
บางวันสีครามบางวันสีขาว บางวันก็สีครามผสมไป
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่บ้านและโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เมื่อวานก็ฮิตาชิ วันนี้ก็ฮิตาชิ อะไรครับเนี่ย ฮิตาชิอย่างที่เรารู้กันนะครับ หวีดจะเหมือนขุยนะครับ คล้ายๆกับรถจักรไอน้ำด้วยนะครับ ประมาณนั้นเลย เห็นนะฮะ หวีดคุยนะฮะ
ขบวนรถความสถานีชุมแสงลงชุมรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
วันนี้ 10 กว่านะครับ
บางระนาดสองครับ เรือเดินถึงสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
วันนี้แค่10 กว่านะฮะ ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ ไม่เร็วเท่าไหร่นะฮะวันนี้10 กว่าเองนะครับ ออกมาอย่างสวยงามฮะ 111 โอ้โห โอเค เดี๋ยวไปเจออีกทีตอนขบวนด่วนพิเศษนะฮะ